จ๊ะเอ๋CHANNAL สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอ๋CHANNAL นะครับผม วันนี้ฝนก็ตกนะครับ ตั้งแต่เช้ามาเลยนะครับผม นี่ก็เป็นทางเข้าทะเลน้ำจืดนะครับ หลังเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับผม บรรยากาศท้องฟ้าครับผม ออกมาเดินถ่ายได้เพราะว่าฝนมาเริ่มตกเบาๆนะครับ ถ้าตกแรงๆออกมายืนไม่ได้เปียกครับผม นี่เป็นเส้นทางไปเพชรบูรณ์นะครับผม ครับ ไปทางซ้ายก็จะไปทางวังม่วงครับผม วังม่วงสระบุรีนะครับผม มาจากวังม่วงสระบุรีก็ประมาณ7 กิโลนะครับ ทางซ้ายมือจะมีป้ายเข้านะครับ ทะเลน้ำจืดนะครับผม ครับ ถ้าตรงไปก็จะไปเพชรบูรณ์นะครับผม ครับ ทะเลน้ำจืดครับผม มะนาวหวานครับผม น้ำท่วมเขาว่าดีกว่า ฝนแรง ตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่นะครับผม พายุฝนเข้าครับ จ๊ะเอ๋ก็ลงทุนครับมาถ่ายภาพให้ทุกท่านได้รับชมนะครับผม ป้ายทะเลน้ำจืดของเราก็ ใกล้จะมิดแล้วนะครับผม ถ้าพายุเข้าแบบนี้นะครับผม น่าจะมิดซีรีส์นะครับผม ท่วมขึ้นมาถึงด้านบนครับ จุดออกกำลังกายด้านบนแล้วครับผม ครับเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วเนาะเราก็มาลุ้นกันว่าน้ำจะถึงป้ายทะเลน้ำจืดหรือเปล่า ตอนนี้ปรากฏว่าเลยมาแล้วนะครับ จนจะท่วมป้ายทะเลน้ำจืดแล้วนะครับผม ครับจะมิดแล้วนะครับ ก็มาลุ้นต่อนะครับว่าถ้ามีพายุเข้าเรื่อยๆนะครับผม ก็จะท่วมมาถึงตรงนี้เลยนะครับ บริเวณออกกำลังกายครับผม ของอบต.มะนาวหวานครับผมทะเลน้ำจืดเนี่ยครับ ครับอันนี้เป็นต้นพญาสัตบรรณหรือต้นตีนเป็ดนั่นเองนะครับผม น้ำจะท่วมหญ้าเขียวๆนี่ทั้งหมดเลยนะครับผม ขึ้นมาถึง นี่นะครับผม ด้านล่างนะครับผม ของต้นสัตบรรณนะครับ ที่เป็นทิวนี่เลยนะครับผมท่วมมาถึงนี่เลยนะครับผม มารอลุ้นกันนะครับว่าปีนี้จะถึงไหมนะครับผม ครับก็เป็นจุดออกกำลังกายครับ ที่ทะเลน้ำจืดครับผมหลังเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับผม เดี๋ยวลงไปดูป้ายกันครับผมใกล้จะมิดป้ายทะเลน้ำจืดหรือยังครับ เมื่อกี้ผมขี่รถลงมานะครับผม มีนกกระสาขาวนะครับผม จับอยู่บนป้ายทะเลน้ำจืดนะครับ เสียดายครับ เสียดายที่มาถ่ายไม่ทัน เขาบินหนีไปก่อน โอ้ จะต้องขยับกระท่อมหนีน้ำแล้วล่ะครับ ท่วมแล้วท่วมแล้วท่วม <laughs> ท่วมกระท่อมแล้ว ครับเดือนหน้าก็จะลอยกระทงแล้วนะครับ ก็เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องมาเที่ยวกันนะครับผมที่ทะเลน้ำจืดนะครับผมมะนาวหวานอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีนะครับผม ก็จัดประเพณีลอยกระทงนะครับ ทุกปีนะครับ มาเที่ยวกันเนาะครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับผมรักจ๊ะเอ๋น้อยๆขอให้รักนานๆนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้จ๊ะเอ๋ Channel ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของจ๊ะเอ๋ครับผมขอบคุณมากๆครับผม วันนี้ก็มาดูพายุฝนฟ้าที่เข้ามานะครับผม ตั้งแต่เช้าเลยนะครับ ตอนนี้ก็ยังปล่อยๆอยู่นะครับผม สวัสดีครับ
Kick.